รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารพิพิธภัณฑ์หลวงปู่พระครูบาชุ่ม โพธิโก ณ วัดชัยมงคล ตำบลประตูป่า จังหวัดลำพูน นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยภริยา ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวง พิธีวางศิลาฤกษ์อาคารพิพิธภัณฑ์หลวงปู่พระครูบาชุ่ม โพธิโก และทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอาคารพิพิธภัณฑ์หลวงปู่พระครูบาชุ่ม โพธิโก ณ วัดชัยมงคล ตำบลประตูป่า อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โดยมีพระครูชัยมงคลพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พุทธศาสนิกชน และประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีจำนวนมาก
โดยได้สักการะกู่อัฐิหลวงปู่พระครูบาชุ่มโพธิโก ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์บริเวณแท่นวางศิลาฤกษ์โดยพระเทพวชิราธิบดีเจิมแผ่นศิลาฤกษ์จากนั้นคณะเจ้าภาพปักไม้มงคลลงบนหลุมและวางแผ่นศิลาฤกษ์โปรยข้าวตอกดอกไม้พร้อมกันพระสงฆ์จำนวน59รูปเจริญชัยมงคลคาถาสำหรับประวัติวัดชัยมงคลสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2464 โดยมีหลวงปู่ครูบาชุ่มโพธิโกดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2484 สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตามยาเสพติดครับทางตำรวจภูธรภาค 5 นะครับสกัดจับแก๊งขนยาเสพติดใช้รถดัดแปลงรถคล้ายกับรถทหารนะครับเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ลักลอบลำเลียงไอซ์กว่า 1,000 กิโลกรัมครับผ่านอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ กำลังเจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 กองกำลังผาเมืองปปส.ภาค 5 ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบยาไอซ์ประมาณ 1,500 กิโลกรัมซุกซ่อนในรถยนต์ 6 ล้อโดยการตรวจยึดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาบริเวณอนุสรณ์สถานวีรชนหมู่ที่ 1 บ้านสันติคีรีตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่นะครับได้วางกำลังสกัดกั้นเส้นทางกระทั่งพบรถยนต์ 6 ล้อติดป้ายทะเบียนหน้ารถทะเบียน 05875 ตรวจค้นภายในรถพบถังน้ำมันขนาด 200 ลิตรจำนวน 15 ถังบรรทุกอยู่ เมื่อเปิดดูภายในพบเป็นยาไอซ์น้ำหนักประมาณ 1,500 กิโลกรัม จึงได้ทำการตรวจยึดเอาไว้
จากนั้นได้มีรถยนต์ติดป้ายทะเบียนป้ายแดงกทมมีชาย2คนหญิง1คนอยู่ในรถขณะเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบคนในรถได้ใช้อาวุธยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดการปะทะกันทำให้ชาย2คนได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่จึงนำส่งโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงจากนั้นได้ตรวจยึดอาวุธปืน 9 มม 2 กระบอกและเวลาไล่เลี่ยกันบริเวณด่านตรวจแยกอีก้อตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงได้ตรวจรถยนต์กระบะ1คันควบคุมตัวชายต้องสงสัย4คน
สำหรับรถบรรทุกที่ใช้ไม่ได้เป็นรถของทางราชการครับแต่มีการดัดแปลงทำสีให้คล้ายกันและใส่แผ่นป้ายทะเบียนปลอมเพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่ซึ่งผู้ที่ถูกจับกุมทั้งสองคนเป็นอดีตทหารรบพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรีแต่ถูกปลดออกจากราชการแล้วและนอกจากนี้ยังพบชุดฝึกอาวุธปืน AK เครื่องกระสุนและระเบิดลูกขว้างอีกจำนวนหนึ่งครับ ของกลาง
กันที่จังหวัดลำปางค่ะ โดยทางจังหวัดลำปางได้มีการออกหน่วยให้บริการจดทะเบียนคนพิการแบบเบ็ดเสร็จเคลื่อนที่ที่อำเภอเกาะคา ที่โรงพยาบาลเวชรักษ์ลำปางอำเภอเกาะคา นางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง เปิดโครงการบูรณาการภาคีเครือข่าย เพื่อสวัสดิการคนพิการเชิงรุกจังหวัดลำปาง ประจำปี 2568 ออกหน่วยให้บริการจดทะเบียนคนพิการแบบเบ็ดเสร็จเคลื่อนที่อำเภอเกาะคา โดยมีนางศรีสุดาเถาเมืองใจ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ประชาชนผู้พิการเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของรัฐได้อย่างเต็มที่ ส่งเสริมให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน โดยได้ชี้แจงขั้นตอนการจัดทำบัตรประจำตัวคนพิการ การบรรยายสิทธิและสวัสดิการคนพิการ กระบวนการขอรับสิทธิและสวัสดิการภาครัฐ การช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม โดยมีผู้พิการร่วมโครงการมากกว่า 200 คน
ทางนี้นะครับรัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมสิทธิโอกาสและความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมของคนพิการภายใต้แนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและได้มีการกำหนดนโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมความเสมอภาคและความเท่าเทียมให้สามารถขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการจากภาระให้เป็นพลังให้ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับบุคคลในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนครับจริงๆผู้พิการผู้
งามจังหวัดพะเยากันค่ะจะสวยขนาดไหนนะคะนางสาวตั้งอธิษฐานทุงทองเพชรจากอำเภอเชียงม่วงค่ะคว้าตำแหน่งนางสาวพะเยาประจำปี
ครับ
2568 ค่ะ บรรยากาศการประกวดนางสาวพะเยาประจำปี 2568 ที่เวทีกลางงานบวงสรวงพญางำเมืองสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยาประจำปี 2568 เป็นไปอย่างคึกคักมีบรรดาสาวงามตัวแทนจากอำเภอต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนส่งเข้าประกวดจำนวน 17 คน
ผลการประกวดนะครับผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวพะเยาประจำปี 2568 ได้แก่หมายเลข 4 นางสาวตั้งอธิษฐานภูลทองเพชรอำเภอเชียงม่วนส่งเข้าประกวดโดยมีนางวิริดานราดีศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาเป็นผู้มอบมงกุฎและสายสะพายเงินรางวัลจำนวน 20,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและช่อดอกไม้
ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่หมายเลข 8 นางสาวอิสริยาพรจวงเจิมจากอำเภอปง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่หมายเลข 10 นางสาวชนิดาภาไทยเศษจากอำเภอจุนพร้อมรับรางวัลขวัญใจพะเยาอีก 1 ตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่หมายเลข 6 นางสาวกันนิกานาม3จากอำเภอดอกคำใต้และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ได้แก่หมายเลข 14 นางสาวนภศรตันสกุลสาวงามจากอำเภอเมืองพะเยา
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลุ้นสลากกาชาดของจังหวัดพะเยากัน
ยังอยู่ในเรื่องของพระพุทธศาสนาค่ะเจ้าสำนักศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมสถานม่อนพญานาคราชเข้าสมาธิอัปปนาสมาธิในหอพระกรรมฐานกลางน้ำโดยงดการเคลื่อนไหวใดๆเป็นเวลา 3 วัน ครูบาชัยประสิทธิ์ภิกขุเจ้าสำนักศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมสถานม่อนพญานาคราชอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่พระสงฆ์รูปเดียวในล้านนาที่เข้าสมาธิอัปปนาสมาธิท่านอนสีหไสยาสน์ตะแคงขวาในโลงแก้วในหอพระกรรมฐานกลางน้ำโดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเป็นเวลา 3 วันหรือ 35 ชั่วโมงซึ่งในปีนี้ชาวไทยและชาวจีนที่เลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาร่วมพิธีจำนวนมาก
อัปปนาสมาธิเป็นการเข้าสมาธิจากฌานจิตแยกกายแยกจิตจากพ้นรูปรสกลิ่นเสียงโดยจะไม่มีการฉันอาหารไม่ดื่มน้ำแม้แต่หยดเดียวไม่เข้าห้องน้ำไม่ขับถ่ายไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอยู่ในสมาธิท่าเดิมตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 7 มีนาคมจนถึงเช้าของวันที่ 9 มีนาคมเวลา 6:39 น.เมื่อครบกำหนดออกจากฌานสมาธิลูกศิษย์ไปเปิดประตูกุฏิให้ออกมารับผ้าไตรจีวรเครื่องอัฐบริขารจากลูกศิษย์เพื่อส่งน้ำและฉันอาหารมื้อแรกและออกบิณฑบาตกับศรัทธาญาติโยมที่มารอใส่บาตรซึ่งจะมีพิธีปีละครั้งทำต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 แล้วครับ